สถิติฟุตบอลกับพี่แขมนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แขมพาไปดูสถิติของสโมสรเฟเยนูร์ด เฟเยนูร์ดยอดทีมแห่งแดนกังหันลมนะครับซึ่งคุมทัพโดยโรบิน ฟานเพอร์ซี่อดีตหัวหอกชื่อดังนะครับผู้ผันตนมาเอาดีทางการเป็นเทรนเนอร์ และในการแข่งขันทุกรายการครับแปดเกมหลังสุดของเฟเยนูร์ดล้วนไม่เคยพลาดการมีประตูในครึ่งแรกแม้แต่เกมเดียวนะครับ ตัวอย่างเช่นวันที่สิบสองกรกฎาคมในเกมดวลกับยูนิโอซังเกลุสนะครับมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่สามสิบเอ็ด วันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับในเกมหวดกับ เค เอ เอ เกนมีประตูเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่สองและนาทีที่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับในเกมปะทะกับนีสมีประตูเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่เก้าและนาทีที่สามสิบหก วันที่สองสิงหาคมนะครับในเกมเผชิญหน้ากับวอล์ฟบวกมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ยี่สิบเจ็ดและล่าสุดครับวันที่เจ็ดสิงหาคมในเกมอัดกับเฟเนบาเช่ก็มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่สิบเก้าสรุปเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับเกมแปดนัดหลังสุดของเฟเยนูร์ดมีค่าเฉลี่ยการเกิดประตูในครึ่งแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม ประตูต่อเกมและมีสัดส่วนประตู ศูนย์จุดห้า ในครึ่งแรกเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม และในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่เก้าสิงหาคมเฟเยนูร์ดจะลงสนามเกมลีกนะครับโดยเปิดลังเดอะไคป์ต้อนรับอาคันตุกะอย่าง เอ็น เอ ซี เบรดาสถิติที่ผ่านมาของเจ้าถิ่นนะครับแสดงให้เห็นว่าเกมในครึ่งแรกของค่ำคืนนี้ครับจะมีอย่างน้อยหนึ่งประตู และในการพบกันของทั้งสองทีมนะครับณสังเวียนแห่งนี้หนล่าสุดก็บังเกิดประตูในครึ่งแรกเช่นกันนะครับเมื่อกองหน้าชาวญี่ปุ่นนะครับอายาเซอูเอดะนะครับซันโวให้กับเฟเยนูร์ดในนาทีที่สามสิบสี่